โปรดกดติดตามช่องของเราตอนนี้ก่อนเริ่มต้นเพราะการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างคอนเทนต์เทคโนโลยีดีๆ ได้อย่างต่อเนื่องยินดีต้อนรับสู่ช่อง TrendTech6 ซึ่งในภาษาไทยเราคือ TrendTech6 ช่องรีวิวสมาร์ทโฟนและเทคโนโลยีใหม่ที่นำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจอุปกรณ์ล้ำสมัย วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด Nokia X300 Pro 5G ปี 2025 สมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้ ดีไซน์สวยทันสมัยและความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เหนือกว่า Nokia X300 Pro 5G มาพร้อมงานออกแบบระดับพรีเมียมที่เน้นความทนทานตามเอกลักษณ์ของโนเกียที่สร้างมือถือแข็งแรงใช้งานได้ยาวนานสำหรับผู้ใช้ที่ให้ความสำคัญกับความเสถียรเป็นหลัก หน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ให้สีสันสดใสและอัตรารีเฟรชที่ลื่นไหล เพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นในการดูวิดีโอ เล่นเกมหรือใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ชิปประมวลผลทรงพลังของ Nokia X300 Pro 5G ให้ความเร็วในการใช้งานแอปหนักๆ หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมแบบต่อเนื่องก็ทำได้อย่างลื่นไหล พร้อมรองรับ 5G ที่ให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงขึ้นสำหรับการสตรีม ดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่หรือใช้งานออนไลน์ได้แบบไม่มีสะดุด ด้านกล้องก็เป็นจุดเด่นเพราะโนเกียใส่ใจในความคมชัดสีสันที่เป็นธรรมชาติและความสามารถในการถ่ายภาพกลางคืน เซ็นเซอร์ความละเอียดสูงช่วยให้ภาพคมชัดทั้งในที่แสงน้อย ภาพบุคคลและวิดีโอมีระบบกันสั่นแบบ optical พร้อม AI ที่ช่วยประมวลผลภาพได้สมจริงผู้ที่ชอบถ่ายภาพหรือสร้างคอนเทนต์บนโซเชียลสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกอย่างคือแบตเตอรี่ที่อึดใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน พร้อมระบบชาร์จเร็วช่วยให้ไม่ต้องหาที่ชาร์จบ่อยๆ นอกจากนี้ยังมีระบบปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือและสแกนใบหน้าเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว ดีไซน์ของตัวเครื่องยังคงความแข็งแรงตามสไตล์โนเกียแต่เพิ่มความทันสมัยเหมาะกับทั้งการทำงาน เกมหรือความบันเทิง โดยรวมแล้ว Nokia X300 Pro 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่โดดเด่นในปี 2025 ด้วยความทนทานประสิทธิภาพสูงอินเทอร์เน็ต 5G ที่รวดเร็ว และกล้องที่ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น เหมาะสำหรับนักเรียนคนทำงานครีเอเตอร์และเกมเมอร์ที่มองหามือถือที่ใช้งานได้คุ้มค่า หากคุณสนใจเทคโนโลยีใหม่ๆ และต้องการสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ในหลายด้าน รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบติดตามช่อง TrendTech6 เพื่อรับชมรีวิวแบบเจาะลึกเปรียบเทียบและเคล็ดลับการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ อย่าลืมติดตามและกด Subscribe เพื่อสนับสนุนช่องของเราและช่วยให้เราเติบโต ขอบคุณมากและเจอกันในคลิปหน้าโปรดกดติดตามอีกครั้งเพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ